นิดนึงอย่าให้มันย้อยไปนั่น
นี่คือสารเคมีในร่างกายเราใช่ไหมคะ
ตรงนี้ อ่า แล้วก็ปิดอ่าจุดเด้งไว้ก่อนอ่าก็เหมือนสารที่โปรตีนนะอ่าที่เดี๋ยวว่างนี่คือเบตาดีนถึงกับวิตามินซีสองยี่ห้อเดี๋ยววนเลยค่ะเอาสองยี่ห้อหยิบมาเลยทั้งสองมือค่ะ
อืม วิตามินซี วิตามินซี
พี่ก็ต้องเอาแว่นมา
ทั้งสองนี้เลยนะคะ
สองอันเลยค่ะเอาถือหัวก็ได้ค่ะจะได้ไม่ไม่ประหยัดถึงลองดูว่าอันไหนจัดการสารตกค้างได้ดีกว่า
อืม
อันนี้ก็คือถ้าสีแดงๆนั้นคือสารเคมีในร่างกายแล้วก็ใช้วิตามินซีทั้งสองแบบเปรียบเทียบกันว่าวิตามินซีตัวไหนสามารถจัดการกับสิ่งที่มันเป็นสารตกค้างร่างกายเราได้มากกว่ากันอย่างนั้นเหรอคะ
พี่ว่าไม่แต่ไม่ใช่เห็นเขาตาไม่ดีมากอ่าแล้วเนี่ยอ่ายกขึ้นเดี๋ยวเห็นอะไรไหมด้านโน้นคือมันสามารถจัดการสาร
อืม
หายไป
เคมีออกใสเลย
อืม
อืม
ด้านนี้คือเหมือนกับจะหาย
จะมี ฝุ่นขาว
เป็นครา
แต่ว่าสุดท้าย
ขาว
บๆอยู่อะ
คุณเห็นไหมว่ามีสีเหลืองตกค้างนั่นคือสีสังเคราะห์จากอาหารเสริมแล้วก็จะมีแป้งเติมเต็มไอ้ผงผงเป็นเนื้อนี่มาจากไหนก็มาจากอาหารเสริมตรงนี้ไงคะ
อืม อืม
เสร็จค่ะใช่ไหมเดี๋ยวเห็นไหม
เสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็แค่นี้
ทีนี้ฝั่งนู้นคืออะไรฝั่งนี้คือตัวไหน
เดี๋ยวพูด
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้จะเป็นวิตามินซีของ แอมเวย์แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นวิตามินซีของแบ็กมอร์
อืมโอเคเห็นชัดเจนเลย
ง่ายไหมชัดเจนเลยนะ
เม็ดก็เล็กกว่ากลืนง่ายกว่า
อันนั้นอีกเรื่องอันนั้นแล้วแต่
นะคะ
ค่ะ
เออสำหรับคนที่ไม่ชอบกิน
อ่าแล้วก็วิตามินซีนี่จะค่อยๆดูดซึมค่อยๆนั้นออกอาจจะไปเรียนรู้เรื่องวิตามินซีนี่
ไม่มีสารตกค้างเนาะ
ค่ะก็เป็น natural ไงคะคือแต่อันนี้ก็เคลมว่าเป็น natural ไงแต่พอเรามาทำแล้วจริงๆแล้วมันมีสีสังเคราะห์ด้วยแล้วก็มีแป้งเนื้อแป้งลงเนี้ยอืม
อืม ค่ะ